น้องแก้มเก็บปลาไปนี่ ปลาเตอน้องแก้มมาเก็บงมปลา ดูปลาได้ก้นต้อน โอ้ยปลาบุ ดูปลา นี่ เก็บแม่เก็บแม่ผุนผุนผุนเก็บแม่นี่อุ้ย มาเก็บแม่กิ๊บนี่ กิ๊บไว้มาจับไป จับแม่ปลานี่ มาจับมาแม่แก้มมาจับแม่ปลานี่ผุนปลานี่นะเฮ้ยมีแต่ปลานี่ มาเก็บพี่แช็คมาเก็บพี่ มาเก็บพี่มาเก็บพี่เร็ว มาเก็บมาแม่นี่ปลานี่มาจับพี่มาจับพี่เร็วนี่
ไป
นี่นี่ปลานี่ปลานี่มาเร็ว นี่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 เอาแม่นี่เอาแม่นี่เอาแม่นี่จับเอา
มาได้ไหน
จับเอาจับเอาจับเอาแก้มจับเอาเออ นั่นจับเอาแม่
ไม่ได้หรอก
พี่จับเอานี่ปลาคอปลาแค่นี่นี่นี่ปลาคอนี่
ปลาคอ
นี่
เออว่ะ จุก
พูดพูดอยู่กล้องพูดเอาไป
เฮ้ยกูเจอปลา ป้าพ่อกูเจอปลาแซ่